ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่ Arashiyama Bamboo Forest อันนี้เป็นเหมือนถนนขายของ ว้าว เจนาย look in front of you. This is the bamboo forest.
Bamboo.
นู่น over there, over there.
Yes, I know that's the bamboo forest. Say, what is this? That's... I don't know. Yeah. I get the fly.
เนี่ยข้างในโล่งๆ
อะไรเหรอมันไม่มี animal เหรอ
No animal จ้ะ
And มาให้ยุกันนี้เหรอ
เคยมาเมื่อหลายปีที่แล้ว ก็ยังสวยเหมือนเดิม ตอนนั้นเจนายกับ JQ ยังไม่มาเลย <laughs> ยังไม่มาเลยจ้ะ เรามาเช้านะคะ คนมันก็เลยจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แล้วนี่คือ Bamboo Forest ตอนอันนี้ก็สวย เดินลึกเข้ามา ตรงนี้สวยมากเลยค่ะ สวยมากจ้าดา
อุ้ย Got stumpy. Oh my god. Look at the wheels, man. So dirty.
เหนื่อย <laughs> แต่สวยดี โอเคอยู่เนาะเนี่ยสวยเนาะ น่ารัก <laughs> แต่คนเยอะมาก เจนายชอบไหม
Yes.
ออกมาว่าโอเคเนาะ
Yeah, but to be get a Kia car.
อ๋อ Hi.
We're still not on the bridge, but I'm the one recording.
อือหือ
Why I had to stare onto the camera.
How you feeling about this bamboo forest?
Very good.
Very good. อ่ะป๊าป๊าจะกดกาแฟ
What?
นี่ป๊าป๊าจะกดกาแฟ
Oh.
เพราะป๊าป๊าอยากจะ take a picture. เรามาถึงโทเคสึเคียว Bridge แล้ว
What a beautiful river.
Beautiful. เอ้ยเราเดินมาทางนี้เจนายเดินเดิน
Is this China?
เดินตรงนี้ตรงนี้
This is China. This is not China. This is Japan.
Japan นี่อ้อมตรงนี้เลยชาดาหูสวยไหม อุ้ยสวยมาก
สวยสวยสวยนี่สวยใช่ไหม
โอ้สวยมากคุณ ว้าว <laughs> สวยไหมคะ ชอบไหม ไม่ได้ถ่ายรูปไหนฮัลโหล
Mama, can I have one more last picture?